สวัสดีครับ ไม้มงคลเฟอร์นิเจอร์บ้านรากไม้ตอไม้ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆในวันหยุดนะครับผม ครับก็ วันนี้นะครับผมก็เตรียมจะส่งงานเป็นโต๊ะ นั่งทานกาแฟนะครับผม ก็ เพื่อนจ้างให้ทำนะครับ แต่ว่าก็ น่าจะเกือบ2 เดือนแล้วครับเพิ่งเสร็จนะครับผม ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับผมขัดมั่งทำมั่งนะครับผมฝนตกบ้างอะไรบ้างหยุดไปบ้างนะครับผมก็มาดูนะครับผมว่า ชิ้นงานนี้นะครับผมเป็น ยังไงบ้างนะครับผม ก็ขานะผมขาก็เป็นไม้ตำเสานะผมหรือว่ากันเกลานะครับผมหรือว่ามันปลานะครับผมถ้าจะเป็นทางอีสานนะครับผม ครับ ก็มีลวดลายที่สวยงามนะครับผมขาก็คือเป็นราก ของไม้ตำเสานะครับผมส่วนแผ่นด้านบนนะครับผม เพื่อนบอกว่าเป็นไม้จำปานะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะครับผม ครับก็ลายสวยงามนะครับผม นะครับ ครับ ขาก็สวยงามนะครับผมก็เป็น ถ้า ไม่บอกนะผมหรือว่าไม่ได้สังเกตดีๆนะครับผมก็เป็นไม้คนละชนิดกันนะผมแต่ก็ สามารถที่จะเข้ากันได้ดีนะผมเพราะว่าเนื้อมีสีเหลืองเหมือนกันนะครับผมครับ ชิ้นงานนี้นะผมประกอบขึ้นเป็น2อย่างนะผมก็คือแผ่นชิ้นหนึ่งแล้วก็ขาชิ้นหนึ่งนะครับผม ขาก็เป็นกันเกลานะครับผม หรือว่าตำเสานะครับผม ก็ขัดนะครับผมขัดตามร่องตามรูนะครับผมออกแล้วก็ วางแผ่นด้านบนนะครับผมก็เป็นตอหนึ่งชิ้นนะครับผม ก็ใช้เวลาทำอยู่ก็หลายวันเหมือนกันนะผมกว่าจะเสร็จ ครับ การที่เราจะเอาไม้2ชนิดนะผมมาใช้ด้วยกันนะผมต้องดูลักษณะนะผมหรือว่าสีของไม้นะผม หลังจากที่เราลง น้ำยาเคลือบแล้วนะผมต้องให้มันเหมือนกันนะผมครับ บางทีนะผมเราไม้ชนิดต่างกันนะผมแต่ว่าพอลงสีแล้วนะผม มันคนละสีมันก็ไม่สวยนะผมไม่ balance นะผมแต่ว่าอันนี้ผมก็ เอาไม้2ชนิดซึ่งมีสีคล้ายๆกันนะผมก็มาทำเป็นชิ้นงานเดียวกันนะผม ก็เกิดความสวยงามนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ทำไปเรื่อยๆนะครับผม ทำไปหยุดไปนะครับผมวันหยุดก็จะใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์นะครับผม หารายได้จากเฟอร์นิเจอร์รากไม้ตอไม้นะครับผม ส่วนวันทำงานก็ทำไปนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ